สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Slender Man นะครับ
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยรู้ว่าทำพะแนงหมู
เย้ พบกับผมดุ๊กดิ๊กนะครับ
ผมเอ ซี ครับผม
ผมดักกี้ดาครับ
และอีกคนนะครับ
บูมเมอแรง
เออขอดังๆขอดังๆหน่อยนะครับ
เอ่อขอดังๆได้ไหมครับ
บูมเมอแรงนี่สัตว์
อะไรนะ
อะไรไม่ได้ยิน
บูมเมอแรง
พะแนงหมู
ไปพอเหอะ
เอ้ย
ไม่ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเอาละครับวันนี้เข้าเรื่องนะครับผม
เอาโอเคนะครับ
เอ ซี
อ่า และอีกคน
เป็นเพื่อนของ
ดักกี้ดัก
ครับนั่นแหละครับ
และ
ไอ้ดากี้ดาก็มาเจอกับ
และ บูมแมลงครับผมรวมร่างกันเป็น
และสามคนนี้
เอ ซี บูมแมลงโดนัลด์ดักครับ
เออ
เอาละครับ
เอาละครับวันนี้ Slender Man หรือพะแนงหมูจะได้กินก่อนกันผมล้อเล่นนะ
ทำไมรู้สึกว่ามันทำไมรู้สึกว่ามันมืดจังเลยนะครับเนี่ย
เอาละครับ เอาละครับแล้ววันนี้เราจะได้
สว่างมั้งครับ
เราจะได้
เอาเอาโห
fishing shot กันแล้วครับต้องมาดูกันนะครับผม
fishing shot เออนั่นคุณตกปลาได้เปล่าเนี่ย
ตกปลาหรือเปล่าไม่รู้แต่กินปลาคุณนี่สู้ใครไม่ได้เอ้ยสู้ได้นะครับ
เฮ้ย
เออ
เชิญ Slender Man สลบเลยครับผม
เออ ไม่เป็นไร
แทนที่ Slender Man จะวิ่งหนีคุณ
ไม่เป็นไร
เออจะจะพูดอะไรครับต่อเลยครับ
ลืมแล้ว
ติดสตาร์ห้าวิ
เฮ้ยคุณน่ะช่วยเล่นหน่อยดีๆหน่อย
อุ้ย เมื่อกี้อะไรเนี่ย
กินปาก
หมาป่าหรือเปล่าหรือว่ากินปาก
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ โอ้
เหี้ยเมื่อกี้ตกใจจริงเลย
ผมขอโทษนะครับ ผมดูชื่อเกมผิด มันชื่อเกม Survival
อ๋อ
อ๋อ
อ่าอ๋อนี่
แล้วก็ไม่บอก
อ๋อนี่รู้ป่ะเนี่ย
โอ้เล่นมาประจำครับมันจะมีแมวป่าใช่ไหมครับ
กูจำไม่ได้ครับที่กูเล่นครับกูต่อยหมาป่าเลยครับผม
เอ้ย
โอ้จริงเหรอครับเนี่ยไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับแม่งแหลกครับผม
อ๋
อ๋อเหรอ
เข้าไปครับตรงซอกไปครับนั่นแหละครับซอกครับ
อ
อย่าไป spoil สิครับ
ซอกครับ
จะวิ่งไปหาทำไมครับ
โอ้
ป้าปวดเหรอครับ
แค่แวะก็กินปลาก็ออกแล้วครับ
เอออ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่หมาป่าสลบหรอครับเพื่อนที่นั่งข้างๆกับแม่งมันสลบเนี่ยครับ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
งั้นผมปิดไฟแล้ว
นั่นอะไรนะครับเขาเรียกว่า เฮ
กล้วย
เพอร์
มาอ่านว่าอะไรอ่ะ
เฮปเพอร์ซิชั่น
อืมลินลินลิงสมาย
มามา เฮ้อ
ยิงลิงยิ้ม
ฮะ
เอ็ด
สมายอิดรัน
อิด อิด
อเวโอช่างแม่งเก็บเถอะ
เดี๋ยวดูจริงไอ้สัส
อันนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ยี่ของเย็นแค่
เฮ้ย